เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Identity V กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่นี่เดี๋ยวผมกำลัง รออ่านน้องสองน้องหวานแล้วก็เดี๋ยวรอพี่จิวด้วยครับที่เราจะได้ครบองค์ทรงเครื่อง
ดี
เฮ้ย ฮะ อ๋อ เฮ้ย
ค้างเหมือนกันเลย
มาแล้วมาแล้ว
อาค้าง
เฮ้ย
ไอตัวนี้มันทำยังไงอะ มันเป่านกหวีดทำไม
อ้าวนักจิตวิทยาอีกแล้วเหรอ
ทำไมจะแบบต้องเฝ้าด้วยเนาะ ทำไมไม่จับตัวอื่นบ้างนะ
<laughs> เขารักเดียวใจเดียวไง
<chuckles> เอาให้แบบตายทีละตัว
อะไรวะ
มาปั่นตรงหัวเรือให้หน่อย
อยู่แถวนี้ด้วยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
หัวเรือได้ประมาณ50%นะ
อะไรครับอะไรครับ มาครับ
อยู่ไหน
อยู่กับพี่
ลองปั่นเลย
เฮ้ยว่าไงน้อง ก็ได้นะจ้องตานะคืนก็ได้
เอามีคนมาช่วยเราแล้วเหรอเนี่ย
เออจ้องตานะคืนก็ได้ทำไม ไปเลยไปเลย ไปเลย
ปั่นต่อไม่รอดแล้วนะ
เออนี่เป็นไงเล่า สนุกจัง เอ้ามันหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ้ามันวาร์ปได้ด้วยเหรอ มาเลยมาเลย
มาช่วยหน่อย
<laughs> โอ้ย
อยู่ไหน
นี่อยู่ตรงหน้าประตู
อ่ะ
เครื่องหน้าประตู
อันนี้ตัวอะไร
เออเอาดีเอาดีโอ้ยล้มแล้วอ่ะ
อ่ะวิ่งไปทางนู้น
ไม่เป็นไรพี่นิวเครื่องทันอยู่
เออ เฮ้ยพี่โดนอุ้ม
เดี๋ยวไปช่วยเองนะ
พี่โดนผู้หญิงอุ้มอ่ะ ทิ้งฉันไว้
<chuckles>
ทิ้ง
เอามันไปล่าคนอื่นต่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยพี่นิวก่อน
เฮ้ย
อ้าวมีคนไปช่วยแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
ทันเฟสอยู่นี่หว่า อาสีเธอมาเอาเรานี่สี เออพับไม้อัดหน้าสีไปหนึ่ง เอา
เอ้า
ยอมแพ้เลยเว้ย
อะไรอ่ะ เอ้า อะไรครับเนี่ย
Hunter เขายอมแพ้
โอ้ยไม่สนุกเลยนะ
เขาคงรู้ว่าเขายังไงเขาก็แพ้
ไหนของพวกเรามันโคตรเก่ง
นักเต้นนี้ทำอะไรได้อะ
ยั่วยวนเปล่าล่อลวงผี
ใช้บลูทูธ
ไปบ้านบอดป่ะ ทำไมอ่ะสภาพเหมือนบอดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
เกิด
บน
แล้วอยู่ตรงบ้านเล็ก เกิดไวมาก ก็ปั่นไปเลยสิคะ
อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
<laughs> ถ้าหวานเล่นจิตวิทยาตอนนี้หวานก็จะโดนแบบนี้แหละใช่ปะ อันนี้ตัวตายตัวแทนนั่นแหละ ตั้งแต่ได้มาไม่เคยเจอหลุมเลย
เฮ้ย อีแมงมุม
แมงมุมนี่ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวเมีย
โอเค <laughs> คิดว่าเขาใจดีกับพี่ป่าวะ
ไม่มี
อยากให้โลกใบนี้ใจดีกับฉันจังอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ข้างบนเจอแล้ว ถ้ามีสองขาก็จะถูกใจอยู่นี่มีตั้งหลายขาเป็นสเปคอ่ะ โอ้ย
อืม
โดนปล่อยน้ำเมือกสีขาว
เกิดหนึ่งครับ แต่พี่ข้ามหน้าต่างฝั่งนู้นไปเลย น่าจะมีหลุมฝั่งนู้นข้าม
เฮ้ย
ข้ามกลับข้ามกลับ
เฮ้ยเยอะเดี๋ยวเดินไปโดนอีกแล้วอ่ะอีเราก็ปก
เจ็บของข้าม หนีไป
ไม่ใช่ลง อ้าวพี่เหลือคนเดียวแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
ว้า
เขาตีดอกไม้
กับไอ้เมือกเมือกเนี่ยโอ้โหอย่าง
โอ้ย อ้วนมากเลยนะเนี่ยเราอ่ะ อ๋อ
เอ้ยนี่ไง
อี
<chuckles> ต้องดูสถานการณ์ใช่ไหม
เรียบร้อย
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้นอ่ะไวมากเลย
ไม่เป็นไรถือว่าเก็บลูกเต๋าไปพี่
<chuckles> อืม
ไปเล่นผู้ป่วยดีกว่ามันจะได้ไปคู่กันนั้นจิตตะ
<chuckles>
เวลามันเห็นกันมันจะวิ่งไปเกาะไหล่กันได้
อ๋อ อุ้ย เอานี่แหละถ่ายรูป
นี้ ตัวนี้อีกแล้ว
ตัวเซฟ
ปั่นไปก่อน
นิวไปไหนมาช่วยปั่นเร็ว
อะไร
เดินไปไหน
นี่มานี่ว่าพี่หมอเล่นทนายถูกแล้วว่ะพี่จะได้ไม่หลงทาง เล่นตัวอื่นแบบหลง
หาเครื่องปั่นไม่เจอ
ใช่ หาเพื่อนไม่เจอหาเครื่องปั่นไม่เจอด้วย เฮ้ยใจเต้นแรงเฮ้ย อุ้ย มาเลยหนู
อ้าวทนายทหารรับจ้างล้มตรงนี้
พี่โดดแล้วอ่ะ
นิว
มันมาหาพี่โอ้ย เรียบร้อยให้มันเดินไวจังวะ เดินไวมากเลย
เดินไวดิพี่ตัวนี้เดินไว เดี๋ยวให้เมอร์เซนไปช่วย เดี๋ยวส่งเมอร์เซนไปช่วย
มี แต่ละหนึ่ง
โอ้โห คนมาช่วยก็ทุลักทุเลมากเลยนะ สภาพ ไม่แยะ เห็นปะ
ต้องมีคนไปช่วยพี่ในโลกภาพถ่ายนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่ล้ม
มันเป็นไงรูปภาพถ่าย
ต้องวิ่งเข้าไปในไอ้รูปสี่เหลี่ยมอ่ะ
แล้วพี่ไปช่วยตัวเองได้ปะ
ใช่วิ่งเข้าไปตรงที่พี่นั่งเก้าอี้เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนี่ไง เข้ามาแล้วรูปภาพถ่ายนะมนเป็นขาวดำใช่ไหม
ช่วยตัวเองั ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราจะไม่มีผลกระทบกับโลกจริงเหรอ
ช่วย มันจะมีแต่พี่ต้องรีบรีบช่วยให้ตัวเองก่อนที่มันจะหมด รีบด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวล้มเออโอเคอันนี้หนีไปเลยพี่หนีไปไกลๆตอนนี้
นี่ไงช่วยละช่วยละ
hunter เขาอยู่กับเรา
เย่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
<chuckles>
Come on เฮ้ยมันไม่เห็นเรา มันตามเพื่อนอยู่อ่ะมันตามทหารรับจ้าง ไม่ใช่ว่ะมันตามพี่เว้ย เฮ้ย
ตามพี่
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มันเดินเร็วเวอร์ เอ้ยเอ้าโอ้โหเอ้ย
เครื่องนะพี่นาย
โอ้เอ้ย เฮ้ยโดนผู้ชายอุ้มอ่ะ รู้สึกแย่มากเลย โห
โอ้ย
ดูสภาพแต่ละคนดิ
แหลกแรงจัง
มันเฝ้าพี่อยู่อ่ะ
ต้อง น่าจะทิ้งพี่ตายแล้วแหละเราเนี่ยหายตาย
อ่าไปแล้ว
เอ้ากำลังจะไปช่วย ตายหาแล้ว
เข้าไปนี่ล้มกันหมดเลยนะ
สภาพแต่ละคนเนี่ยดูดิโอ้โห
อืม
เฮ้ยทหารรับจ้างโดนนั่งแล้วรอบสอง
ดูดิปิงโอ้โห
ฉันไปก่อนนะ อือ จะตายแล้ว ดูสองโดนไล่ดิ
วิ่งกระดอกกระแดก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
เอ้ยสองรอดปะอุ้ยไม่รอด
โอ้ย ไม่รอด
ไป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 
ว้าว สองจะโดนอุ้มแล้วโดนอุ้มแล้วสอง
ปิงมากเลยอ่ะ
เหลือสองเครื่องอ่ะ
สอง สองอยู่ไหนอะนู่น
นี่อยู่ตรงเรือเล็กเลยอะหัวเรือเล็ก
ยังมันยังอยู่มันยังวนมาหาสองอยู่วนมาแล้วขวาระวังขวา <laughs> เฮ้ยถักมาครับโอ้โห
เดี๋ยวไป
ว้าย
เฮ้ยอุ้ย
ระวังนะหลบหลบก่อนเออ
เพิ่งจะลุกเองนั่งอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่มีไทยไง
ว้าย
อุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห
ล้ม
โหดมากเลยอ่ะ
เขาตีแรงอ่ะ
กระเด็นเลย
เราไปไกลๆก่อนได้ไหมอ่ะ ขอฮิวก่อน <laughs> เราไปไกลๆก่อน ช่วยไม่ทันอ่ะ ฮิวไม่ทันด้วย
ตายอีกแล้ว
โอ้โห เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหหน้าทิ่มเลย
อืม
จบ
อีกครั้งเดียว
<laughs>
เปิดสัญญาณอ่ะ ต้องไปนั่งเล่นนอกบ้านอีกปะเนี่ย